สวัสดีค่ะ นี่คือ MMD กิลมานะคะ ขอประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่ากิลมาจะไม่ออกจากกลุ่ม MMD Channel แล้วค่ะ เพราะว่ามีคนหลายหลายคนมีคนอาจจะมีสักประมาณสัก3คนเนี่ยแหละที่พิมพ์ข้อความส่งมาบอกอะไรเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็กิลมาก็จะไม่ออกจากกลุ่มด้วย แต่มีเรื่องสุดท้ายก็คือ The MMD of Max จะถูกยกเลิกแล้วค่ะ แล้วเรื่องใหม่ที่กิลมาจะคิดเองก็อย่าลืมติดตามกันแล้วนะตามชมกันแล้วนะคะ ถ้างั้น MMD กิลมาขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ